ถ้าเราโยนกบลงไปในน้ำที่กำลังเดือดจัดๆเนี่ยกบมันจะรู้ตัวได้ทันและมันจะสามารถที่จะกระโดดออกมาจากน้ำที่เดือดจัดได้แล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตรอดแต่ถ้ากลับกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอากบลงไปอยู่ในน้ำที่อุณหภูมิปกติแล้วค่อยๆตั้งไฟจนน้ำค่อยๆร้อนจนน้ำเดือดเนี่ยกบจะไม่สามารถรู้ตัวและจะค่อยๆถูกน้ำที่เดือดเนี่ยทำให้ตายลงไปในที่สุดพอฟังแบบนี้แล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าเป็นคนปกติทั่วไปเนี่ยโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยผมก็คงจะเชื่อไปตามชุดความคิดนี้นะครับโดยที่เราเนี่ยก็ไม่ได้ทันทบทวนเลยว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริงๆอ่ะ ไอ้กบตัวเนี้ยมันจะสามารถรอดจากการ ถูกโยนลงไปในน้ำเดือดๆได้จริงหรือเปล่าซึ่งเราส่วนมากนะครับก็เชื่อในชุดความคิดนี้ไปแล้วโดยที่ไม่ได้คิดไตร่ตรองอะไรเลยจนเมื่อวานนะครับผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนึงเป็นหนังสือที่ดีมากนะครับชื่อว่า Think Again โดยหนังสือเล่มนี้ ก็ได้พูดถึงประเด็นนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจนะครับผมก็เลยอยากนำเอาเรื่องเล่าเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังโดยเขาบอกนะครับว่า ไม่แปลกนะครับที่เราจะเชื่อในชุดความคิดนี้เพราะว่าเมื่อเราลองคิดตามเนี่ย มันก็จริงนะครับอย่างที่เขาว่าอะไรที่เราสามารถรู้ตัวได้เร็วรู้ตัวได้ทันท่วงทีเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ไขได้รวดเร็วนะครับ แต่อะไรที่มันค่อยๆเกิดค่อยๆมาโดยที่เราไม่ทันได้รู้ตัวเนี่ย สุดท้ายมันก็อาจจะสายเกินไปนะครับที่เราจะไปแก้ไขซึ่งก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับได้ออกมาเฉลยถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นนี้ไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่า ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ ถ้าหากว่าเราโยนกบลงไปในน้ำเดือดจัดเนี่ย กบนะครับมันจะถูกน้ำที่เดือดๆเนี่ยลวก จนเป็นแผลแล้วก็อาการมันก็จะสาหัสนะครับ มันจะไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงที่จะกระโดดออกมาได้และถึงแม้มันจะสามารถกระโดดออกมาได้ด้วยแรงเฮือกสุดท้ายของมันเนี่ย แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะอาการสาหัสจากบาดแผลของมันอ่ะก็จะทำให้มันตายอยู่ดีนะครับ แต่กลับกันนะครับถ้าเกิดว่า เราเอากบเนี่ย เอาไปอยู่ในน้ำที่ค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะสามารถกระโดดออกมาได้ทันทีนะครับทันทีที่มันรู้สึกว่ามันเริ่มไม่สบายตัวแล้วหรือว่าเริ่มอึดอัดอุณหภูมิเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มร้อนเนี่ยมันก็จะกระโดดออกมานะครับก็จะทำให้มันรอดชีวิตได้จากข้อเท็จจริงนี้นะครับทำให้เราได้มาตระหนักคิดได้ว่าบางทีเราก็เชื่ออะไรในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันง่ายเกินไปนะครับ โดยที่เราไม่ได้มีการคิดทบทวนหรือว่าไต่ตองเอาไว้ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเชื่อนั้นอ่ะ มันเป็นข้อเท็จจริงไหมหรือว่ามันเป็นแค่สิ่งที่คนอื่นเขาจินตนาการขึ้นมาเองนะครับ หนังสือเล่มนี้จะชวนให้เราได้กลับมาคิดทบทวนมากขึ้นใครที่สนใจก็ไปตามอ่านกันได้นะครับ Think Again ผมเพิ่งได้อ่านแค่บทนำนะครับ ก็ยังรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มันสนุกดีนะครับ และถ้ามีประเด็นใดในหนังสือที่มันน่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังอีก ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ